สวัสดีครับ วันนี้ผมมา review Incase Alloy Messenger Bag นะครับ กระเป๋าสะพายข้าง แบบ Messenger Bag ขนาด ใส่ notebook ได้ขนาด 15 นิ้วนะครับผมภายนอกก่อนเลยก็เป็นผิว เป็นไนลอนนะครับ เคลือบด้วยวัสดุพวกโลหะ ก็ดีไซน์ยับๆหน่อย ก็ถือเป็น จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ด้านข้างก็เป็น เหมือน Messenger Bag รุ่นอื่นๆของ Incase นะครับคือสายปรับระดับได้ ตรงนี้เป็นที่ปรับให้เหมาะสมจะได้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้รวดเร็วนะครับผม ตัวข้างบนเป็นตัวล็อกนะครับ ผมมีแบรนด์ Incase อยู่ด้านบน นะครับผมด้านบนเป็นหูจับเป็นลักษณะนิ่มๆนะครับ ผมก็เป็น กระเป๋า notebook ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหูจับ สายสะพาย shoulder pad ก็จะมีที่นิ่มๆ คล้ายๆรุ่นที่ผม review ก่อนหน้านี้ก็คือ Messenger Backpack นะครับผม ข้างในเป็นผิว ตัวนี้ก็จะเป็นผิวเดียววัสดุเดียวกับกระเป๋าหลักเลยครับผม ด้านข้างมีกระเป๋าเล็กๆ เอาไว้ใส่ของจุกจิก เช่นมือถือ ข้างใน เป็นผ้านุ่มๆครับผม เป็นพวกคล้ายๆขนสัตว์นะครับผม ก็เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับผม ครับผมข้างในนี้ก็มีช่องแค่ ช่องใส่ของจุกจิกช่องเดียว แล้วก็ข้างหลังเป็นช่องใส่ notebook และ iPad นะครับ รุ่นนี้ใส่ได้มีช่องใส่ iPad ด้วย วัสดุภายในเป็นคล้ายๆผ้าล่มครับ ลักษณะคล้ายๆฟลอยหน่อยครับผม ผมจะขยับให้ดูครับผม ก็กันน้ำได้นะครับตรงนี้ ครับผมข้างในช่องค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ก็ช่องใส่ notebook มีที่ล็อก ตาม step ปกติของ Messenger Bag นะครับ ก็ ด้านในเป็น ผ้าที่เป็นคล้ายๆขนสัตว์นี่เหมือนกัน นุ่มๆ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆนะครับผม มีอยู่ด้านเดียวนะครับ ด้านหนึ่งเป็นคล้ายๆผ้าล่ม กัน ครับผมเป็นทั้งแผ่นหลังนะครับ เป็นหมดเลย ช่องข้างหน้ามีช่องใส่ iPad ก็พอดีขนาด iPad นะครับ ก็ iPad 1 iPad 2 ไม่ต้องห่วงขนาดเท่ากัน ครับผมด้านนี้ก็ไม่มีช่องอื่นแล้วครับ มีช่องใหญ่ช่องเดียวเลย ข้างในเป็นคล้ายๆผ้าล่มหนานะครับ ผ้าตัวนี้หนา ด้านข้างก็เป็น เย็บ ย้ำหนาๆครับผมไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่จะเป็นแถบลงมา ครับผมแต่น่าจะแข็งแรงเหมือนกันเนื่องจาก ดูแล้วเขาจำไว้เยอะเหมือนกันครับผม ข้างในก็เป็นช่องใส่ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆปากกาแล้วก็มีช่องเป็นตาข่าย ช่องใส่ปากกาช่องใส่ขนาดช่องนี้ใส่ iPod ได้นะครับผม ช่องของตาข่ายนี้ใส่ iPod ได้ครับผมก็มีช่องจุกจิกอื่นๆเล็กๆน้อยๆครับผมด้านนอกไม่มีอะไรแล้ว ครับข้างหน้ายาวก็โล่งๆเลยครับ เดี๋ยวขอจบการ review เพียงเท่านี้กันครับผมขอบคุณมากครับ